สวัสดีค่ะ ปีนี้ที่ตุรกีก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเวยก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะดื่มเครื่องดื่มร้อนๆของไทยเรา นั่นก็คือไมโลกับโอวัลติน คลิปนี้ไม่มีสปอนนะ เกิดจากความอยากของกล้วยล้วนๆเลยเวยก็เลยฝากเพื่อนหิ้วมาจากไทยค่ะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตแบบนี้ที่ตุรกีก็มีนะ แต่มันเข้มข้นมากกล้วยว่ามันไม่อร่อยเท่าของไทยค่ะ ของไทยน่ะมันได้ feel กว่า คิดถึงตอนเด็กๆเลยค่ะ ดื่มแทบทุกวันอร่อยมาก แล้วอาริฟน่ะเขาก็ยังไม่เคยลองดื่มด้วยนะ เดี๋ยวให้อาริฟลองดื่มดูว่าเขาจะชอบไหม เราก็จะชง2แก้ว แก้วของอาริฟชงไมโล แก้วของกล้วยชงโอวัลติน แล้วก็จะให้อาริฟลองชิมค่ะว่าเขาน่ะชอบแบบไหนมากกว่ากัน ตอนนี้กล้วยน่ะตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าตั้งแต่ที่กล้วยมาอยู่ตุรกี ตอนนี้ก็จะเข้า7 ปีแล้ว แต่ก็เหมือนกล้วยไม่ได้ดื่มเลยค่ะ ตอนกลับไทยน่ะก็ไม่ได้คิดจะดื่มด้วย เพราะว่าอากาศมันร้อนไง ชอบไปซื้ออะไรเย็นๆมาดื่มมากกว่า คือมันก็นานมากจนจำไม่ได้แล้วค่ะว่าดื่มครั้งล่าสุดตอนไหน แต่ว่าปีนี้ก็ดันอยากดื่มขึ้นมาซะงั้น พอเทไมโลโอวัลตินใส่แก้วเสร็จก็เอาน้ำร้อนมาเทใส่แก้วตามลงไป พอเติมน้ำลงไปแล้วก็มาอ่านข้างซองว่ามันจะต้องเติมน้ำ200 มิลลิลิตร แต่แก้วที่เราใช้น่ะมันจุได้ 300 มิลลิลิตรค่ะ แต่ว่ากล้วยน่ะก็ดันเทไปซะเกือบเต็มแก้วเลย รสชาติมันจะออกมาจืดไหมล่ะเนี่ย พอชงแล้วก็สังเกตได้ชัดเลยค่ะว่าทั้งสองแก้วน่ะสีมันต่างกันมาก โอวัลตินน่ะจะสีเข้มกว่า ส่วนไมโลน่ะจะสีอ่อนกว่า
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมของเราก่อนแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนกันชิมนะคะมาคิดถึงมากไม่ได้กินนานแล้ว มาเปลี่ยนกันชิมยังไงบ้างนะ มาเปลี่ยนกันชิมอ่ะ ร้อน
I think
hot hot
Ooh.
เออร้อน What do you think?
Sam very near Sam.
Very near Sam เหมือนมาก
Yummy but yummy. Love อร่อย
แต่อันเนี้ยกล้วยคิดว่านมเยอะกว่า I think milk a lot more.
Yes, this milk a lot more. This little chocolate also.
อาริฟบอกว่าอันเนี้ยช็อกโกแลตเยอะกว่า แล้วก็อันนี้นมเยอะกว่า What you like more, you have to say.
You see in the this to show. Packet to show.
Yes. ในซองเขาก็ โชว์
I think I like Sam.
You have to say.
Sam?
No, cannot Sam.
I feel Sam. How I cannot say Sam?
But you say this milk a lot and you say you don't like milk.
อาริโพบอกว่าเขาไม่ชอบดื่มนม คือเขาเป็น คนที่ไม่ชอบดื่มนม
I think this yummy more. This yummy more, I think.
เขาไม่เคยกินนมสดๆนะคะ You don't like นม You say me
Yes, with chocolate I can like.
แต่ว่าเขาดื่มนมช็อกโกแลต
I like.
คือเขาจะไม่ดื่มนมเปล่าๆเลย เขาไม่ชอบ เขาจะดื่มได้แค่นมช็อกโกแลต แต่ว่าเขาบอกว่าไมโลอร่อยกว่า แต่ว่าไมโลมีนมเยอะกว่า เอ้า
Milo yummy more.
โอเค but you say you don't like milk but you like milk more นี่ ไม่ได้กินนานคิดถึงมากเลยอ่ะ
Big way. Ah.
<laughs> คิดถึงหน้าหนาวนี้บานาน่ารอดแล้ว รอดแล้วนะคะ เพราะว่ากล้วยซื้อมาอย่างละ2ห่อฝากหิ้วมาอย่างละ2ห่อนะคะทุกคน
Yes. Ondan ondan. ใช่ใช่
You can say อร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อยมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักบายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>